วันที่ ยี่สิบเก้า จะรอดไหม ดิฉันคิดว่าดูตามตัวบทกฎหมายและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติแล้วไม่น่าจะรอดค่ะ แต่ขณะเดียวกันวันนี้คุยกับอาจารย์ปริญญา อาจารย์ปริญญาซึ่งเป็นนักกฎหมายใหญ่จากม.ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ แกก็ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเกิดนายกจะไม่รอดเนี่ย หรือถ้าเกิดนายกจะรอดเนี่ยทำไมจึงมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยวันศุกร์ การนัดอ่านคำวินิจฉัยวันศุกร์ มันแปลว่าอะไร ย้อนไปฟังอาจารย์ ปริญญา แกวิเคราะห์ไว้ที่ช่องเจ็ดวันนี้ ซึ่งเป็นรายการยิ่งศักดิ์ตอนเที่ยง อาจารย์ปริญญาบอกว่ามันน่าสังเกตตรงที่ว่า ฉันไม่อยากจะพูด ฉันไม่อยากจะพูด อาจารย์ปริญญาตั้งข้อสังเกตอย่างน่าสนใจว่า ทำไมจึงมีการนัดอ่านคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์แปลว่าอะไรเสาร์อาทิตย์มันเป็นวันหยุดแปลว่าอะไรจะไม่มีใครด่าไงเวลาออกมาไม่ถูกใจจะไม่มีใครด่าไง อันนี้คือหลักที่อาจารย์ปริญญาแกวิเคราะห์ไว้แต่ขณะเดียวกันดร.มัลลิกาจุดธูปสิบหกดอก แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิที่บ้านแล้วดิฉันก็ถามว่าหวยออกอะไร ศาลพระภูมิที่บ้านก็ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมบอกสักทีควันธูปกระจุยกระจายตอนนี้ดร.มัลลิกาคิดว่าพรุ่งนี้จะจุดใหม่จะถามเลขถามหวยก็จะจุดอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนดังนั้นใจเย็นๆค่ะวันนี้เพิ่งยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบแปดเหลืออีกวันเดียว ตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วดร.มัลลิกาเต็มที่กูก็ด่าไปจนกูก็ด่าไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะเข้าใจไหมจากนั้นปุ๊บถ้าเกิดไม่ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยดร.มัลลิกาก็จะไม่เลิกด่าอยู่ดีและถ้าเกิดมันออกในแบบที่ประเทศชาติ ระแวงแคลงใจแล้วก็ขัดศรัทธาประชาชนดิฉันสาบานว่ากูจะด่าจนกว่าลูกมึงจะดูจะบวช ด่าใครว่าดร.มัลลิกากูจะด่าอีแพทองทุยจนกว่าลูกมึงจะบวชอ่ะ โอเคนะคะตามนั้นละค่ะวันนี้มีคนถามดร.มัลลิกาว่านะคะเฮ้ยวิเคราะห์ให้หน่อยนู่นนี่นั่นต่างๆก็วิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าโอเคทุกคนไปที่เอ็มโกโก้ เอ็กซ์ เอส ดร.มัลลิกาก่อนนะคะทุกคนส่วนใครที่อยากจะได้นะคะวิตามินซีดร.มัลลิกาก็มีวิตามินซีให้นะคะแล้วก็มีลิปสติกแล้วก็มีคอลลาเจนนะคะทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นยังมีตัวของครีมพรีเมียมคอลลาเจนแถม sleeping mask นะคะแล้วก็มีตัวของเซรั่มดร.มัลลิกาและดร.มัลลิกามีโปรของนะคะ ลิปสติกที่เป็น lip tint แก้ปากคล้ำปากดำแบบดั้งเดิมนะคะซึ่งเป็นหลอดสีทึบยังมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบออเดอร์เพราะฉะนั้นก็จะโปรโมชั่นให้แล้วก็มีกันแดดนะคะหลอดใหญ่แล้วก็กันแดดหลอดเล็กที่เป็นแบบ นะคะกันแดดหลอดใหญ่ก็คือเอ่อเป็นหลอดใหญ่ที่ที่แถมหลอดเล็กหนึ่งแล้วก็มี กันแดดหลอดเล็กที่คุณแบบเด็กๆนักศึกษาราคานักศึกษาสามารถซื้อได้นะคะด้วยความที่ดร.มัลลิกามีหลานวัยรุ่นดร.มัลลิกาก็เลยจัดกันกันแดดหลอดเล็กนะคะไว้ให้บรรดาน้องๆนักศึกษาได้ใช้กันด้วยนะคะหลอดเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนหลอดใหญ่เนี่ยนะคะก็ราคาหกร้อยเก้าสิบแล้วแถมแถมหลอดเล็กอันหนึ่งส่วนใครที่บ้านมีลูกสาวบ้านมีหลานสาวบ้านมีหลานชายหลานสาวคุณพี่สามารถซื้อหลอดใหญ่หนึ่งหลอดแล้วเราจะแถมหลอดเล็กไปให้หนึ่งหลอดนะคะหนึ่งบวกหลอดเล็กหนึ่งหลอดนะคะได้ไปเลยนะคะทุกคนเอ๊ะตะกร้าหลอดใหญ่ไม่ขึ้นแฮะ ส่วนสบู่แดงสบู่ดำนะคะเราก็ยังอยู่ที่นะคะราคานะคะรอสองร้อยแปดสิบเก้าบาทสำหรับสบู่แดงซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนสบู่ดำซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนเหมือนกันโอเคดร.มัลลิกาจะปักตะกร้าไว้นะแล้วก็เราคุยกันไปเรื่อยๆด้วย สบู่แดงแก้ฝ้านะคะอยู่ที่ตะกร้าสองค่ะสบู่แดงแก้ฝ้าอยู่ตะกร้าสองส่วนครีมพรีเมียมคอลลาเจนซื้อสองแถมหนึ่งอยู่ตะกร้าหนึ่งนะคะทุกคนนะคะตะกร้าหนึ่งเป็นครีมพรีเมียมคอลลาเจนตะกร้าสองเป็นสบู่แดงส่วนตะกร้าสามจะเป็นสบู่ดำซึ่งเป็นแก้สิวนะคะส่วนตะกร้าสี่จะเป็นนะคะ ตัวของรักแร้ขาวดร.มัลลิกาซึ่งนะคะเป็นพรีเมียมตัวหนึ่งนะคะรักแร้ขาวจะเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งหลอดแถมหนึ่งหลอดรักแร้เนี่ยจะเป็นตัวที่นะคะมันจะแบบเย็นตลอดทั้งวันนะคะจะมีความเย็นนะคะจะเป็นเนื้อครีมที่มีความเย็นแล้วก็จะมีลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็นซึ่งตัวนี้อย.รับรองว่าลดเหงื่อระงับกลิ่นนะคะทุกคนส่วนตะกร้าที่ห้าก็คือกันแดดส่วนตะกร้าที่หก นะคะก็จะเป็นเดี๋ยวดร.มัลลิกาจะ present ว่าตะกร้าที่หกจะเป็นลิปสติกนะคะลิปสติกคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะส่วนตะกร้าต่อไปใครที่อยากจะได้ตัวเซรั่มเซรั่มดร.มัลลิกาคือทำให้รูขุมขนดร.มัลลิกาเล็กลงวันนี้แต่งหน้าแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ยังไม่ได้อาบน้ำวันนี้ไปออกช่องเจ็ดทุกคนชมหมดว่าหน้าดร.มัลลิกาล่าสุดที่ออกช่องเจ็ดคือหน้าเด็กมากและรูขุมขนกระชับและไม่มีรูขุมขนเลยรูขุมขนไม่กว้างเลย แล้วหน้าไม่ได้แต่งแต่หน้าที่ช่องเจ็ดคือแค่ติดขนตาและขณะเดียวกันแก้มเราไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทา cushion และไม่ได้ทารองพื้น ผิวดร.มัลลิกาเป็นผิวแท้แล้วตอนออกช่องเจ็ดเพียงแค่ช่างเนี่ยเราบอกช่างว่าไม่ต้องโปะแป้งให้พี่นะไม่ต้องทาแป้งให้พี่เลยเพราะพี่ไม่ชอบแป้งจากนั้นปุ๊บช่างบอกว่าหน้าคุณมัลลิกาไม่ต้องทาแป้ง แต่ตัวผิวคนมัลลิกาดูดีอยู่แล้วเลยเพราะฉะนั้นแป้งไม่ต้องลงเลยดร.มัลลิกาไม่ลง cushion ด้วยไม่ลงแป้งด้วยแต่ดร.มัลลิกาทาแค่สกินแคร์ดร.มัลลิกาคือตัวครีมพรีเมียมคอลลาเจนและกันแดดดร.มัลลิกาเท่านั้นจากนั้นปุ๊บที่เหลือก็คือเอา blush on ของดร.มัลลิกาที่มีอยู่แล้วแปะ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 แล้วก็แปะแปะแปะจากนั้นปุ๊บก็ให้ช่างเนี่ยติดขนตาหน้าเป๊ะออกทีวีเลิศสมันแตนผิวเนี่ยกระจ่างใสเยี่ยงกระจกเลย หน้าจริงของดร.มัลลิกาจะใสมากค่ะทุกคนวันนี้เพื่อนมาที่บ้านทุกคนก็ชมหมดเลยนะคะว่าหน้าจริงดร.มัลลิกาใสมาก หน้าจริงดร.มัลลิกาใสมากเพราะฉะนั้นความใสของดร.มัลลิกาเกิดขึ้นจากการที่ดร.มัลลิกามีตัวนี้ค่ะใช้แค่ตัวนี้เลยนะคะใช้แค่ตัวนี้ค่ะโปรพิเศษสองอย่างครีมพรีเมียมคอลลาเจนดร.มัลลิกานะคะในตะกร้าที่ตะกร้าเก้าที่ปักให้นะคะจะโปรพิเศษแถมกันแดดให้หลอดหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบแถมกันแดดหลอดหนึ่งค่ะ สวัสดีทุกคนสำหรับใครก็ตามแต่นะคะที่มาที่นี่นะคะอยากจะได้สินค้าดร.มัลลิกามาที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะถ้าใครถามอะไรมาเดี๋ยวเราดร.มัลลิกาก็ตอบไปถามอะไรมาก็จะตอบไปวันนี้เราจะไม่มีประเด็นที่เราตั้ง issue กันไว้นะคะถามมาตอบไปถามมาตอบไปใครอยากจะตั้งกระทู้ถามอะไรมาก็จะตอบให้นะคะส่วนระหว่างที่เราตอบไปตะกร้าก็จะปักไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอ่ะสำหรับใครที่อยู่บ้านนี้สามารถซื้อของได้ที่นี่ค่ะแอดมหาสุขช็อปร้านนี้นะคะแอดมหาสุขช็อปวันนี้มียี่สิบห้า item ทุกคนอยากจะได้อะไรทักไปที่นี่แอดไปตรงนี้และพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงแอดมินจะมาตอบแล้วก็มีการรับยอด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 ทุกคนทักไปที่นี่ได้เลยค่ะโอเคนะคะทุกคน <coughs> จะมีการกั้นรั้วไหมล่าสุดเนี่ยจากการลงพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วของอ่าท่านเสนาธิการทหารซึ่งยศพลเอก มนัสจันดีอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมชื่อมันคุ้นชื่ออย่างนี้คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสรุปเลยก็คือว่า เป็นพลเอกเนาะยศก็จะต้องใหญ่กว่านะคะแม่ทัพภาค แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่อำนาจสายตรงเนาะขณะเดียวกันเนี่ยฉันทราบจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดว่า จะมีการขึ้นรั้ว จะมีการกั้นรั้ว ที่จังหวัดสระแก้ว อันนี้คือผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนกล่าวเนาะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเอากระแสหรือเปล่าเนาะแล้วก็จะทำจริงเมื่อไหร่ฉันก็ไม่ทราบเนาะแต่ฉันยังไม่ได้รับทราบจากปากของท่านผู้ว่าสระแก้วแล้วก็แม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งเป็นคนคุมอำนาจ แม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยคุมอำนาจอัยการศึกที่นั่นยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ คนที่ประกาศบอกว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมการขึ้นรั้ว เข้าใจว่าเป็นข่าวที่ประกาศออกมาจากกองบัญชาการทหารสูงสุด นะคะแต่ขณะเดียวกันทหารสูงสุดนี่คือดูแลทหารทุกเหล่า แล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกเดือนหนึ่งก็จะเกษียณแล้วนี่หว่าและอีกคนที่ลงพื้นที่วันนี้แล้วก็ไปสั่งทหารสั่งทหารอีกเดือนหนึ่งก็จะเกษียณแล้วนี่หว่าแต่ดร.มัลลิกาไม่ได้ยินจากปากของคนคุมอัยการศึกในพื้นที่มีอำนาจสูงสุดในนั้นคือแม่ทัพภาคที่หนึ่งฉันไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะ เกี่ยวกับการที่จะล้อมรั้ว ไปถึงบ้านหนองจานอะตามหลักหมุดอะเออคือหรือว่าดร.มัลลิกาตกข่าวหรือเปล่าวะ อ่ามีใครที่ ที่คิดว่าดร.มัลลิกาตกข่าวไหม และใครจะรีวิวข่าวจริงให้ดร.มัลลิกาทราบบ้างไหนลองพูดมาซิว่าที่บ้านหนองจาน กองบัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารสูงสุดประกาศว่าจะขึ้นรั้วจะล้อมรั้ว นะคะแต่ขณะเดียวกันทางกองทัพภาคที่หนึ่งมีใครประกาศหรือยังคะ เอาแค่นี้ค่ะทุกคน มีใครประกาศหรือยังคะอ่ะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะต่อไปทุกคน อ่ะมันมีตัวนี้นะทุกคนสบู่แดงใครอยากจะได้สบู่แก้ฝ้านะสบู่แดงแก้ฝ้าซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนนะทุกคน สบู่แดงแก้ฝ้านะซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนค่ะ สบู่แดงแก้ฝ้าซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนค่ะ ปักหมุดไว้แล้วค่ะสบู่ดร.มัลลิกาจะมีสองเวอร์ชันนะคะและเดี๋ยวเวอร์ชันที่สามจะตามมาเวอร์ชันที่สามเนี่ยจะเป็นสบู่เขียว และใกล้จะออกแล้วด้วย และสบู่เขียวนั้นเนี่ยมันจะเป็นสบู่เขียวสายมูด้วยพวกเธอ แล้วเลิศสมันแตนมากเดี๋ยวพวกเธอต้องรู้และฉันกำลัง test อยู่ เลิศสมันแตนแอนแอนขอโทษนะสบู่เขียวสายมูดร.มัลลิกาไม่ได้มูธรรมดาเดี๋ยวเธอรอเซอร์ไพรส์ฉันจะไม่พูดก่อน ฉันจะไม่พูดก่อนเธอรอใช้ก็แล้วกัน สบู่เขียวสายมูฉันนอกจากจะกระจ่างใสแล้วเนี่ยเดี๋ยวเธอจะรู้ว่ามูยังไงมูชนิดที่ว่าบุญราณีอยากจะซื้อไปสักประมาณสามสิบสองลังก็แล้วกันอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะคะคุณลินดาเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน มีคนถามดร.มัลลิกาว่าเรายึดบ่อนเลยได้ไหม ถ้าบ่อนอยู่ในประเทศไทย แล้วปรากฏเปิดโจ่งแจ้งเราไม่ต้องยึดหรอกค่ะ สามารถที่จะกวาดล้างได้ทันทีตามอำนาจของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งมีอำนาจทั่วประเทศค่ะแต่ปรากฏบ่อนไม่ได้อยู่ในเขตประเทศไทยบ่อนอยู่ไหนข้ามจังหวัดสระแก้วไปเป็นอธิปไตยของประเทศกัมพูชา บ่อนอยู่ที่ใดปอยเป็ดซึ่งเป็นเมืองของประเทศกัมพูชาบ่อนอยู่ที่ใดอยู่ตรงจังหวัดตรงตะเข็บชายแดนของประเทศกัมพูชาใครไปเล่นบ่อนนั้นคนไทย ใครอีกคนในแถบอาเซียนนี่แหละใครอีกพวกจีนเทาลงทุนให้กับประเทศกัมพูชาและขณะเดียวกันนายทุนไทยไปตั้งบ่อนอยู่ที่นั่นมีเยอะมากเลยและส่วนใหญ่รู้จักกันดีกับไอ้พวกแซ่อวยในประเทศเราเพราะฉะนั้นแปลว่าสระแก้วจันทบุรีและตราดก็เลยไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเลยตอนที่มีการตุลีบุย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 จนประชาชนและก็ทหารตุยแต่ปรากฏจังหวัดสระแก้วกับพื้นที่ที่เป็นบ่อนปอยเป็ดของอิเขมรไม่เกิดความทะเลาะเบาะแว้งแม้แต่นิดหนึ่งขาทหารสักขาหนึ่งก็ไม่เคยมีใครเสียขณะเดียวกันทหารชั้นผู้น้อยอึดอัดมากทราบข่าวทำไมเขาอึดอัดเพราะผู้บังคับบัญชาไม่ได้สั่งการ ทำไมในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนั้นเนี่ย จึงปลอดภัยมากทางผู้บังคับบัญชาที่นั่นไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพเขามาแถลงข่าวแล้วให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อย แถลงข่าวว่าอะไรเขาแถลงข่าวบอกว่าที่นั่นมีประชาชนทั้งสองฝ่ายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแปลว่าจึงไม่มีการตะลุยบุย เพราะว่าถ้าเกิดมีการตะลุยบุยจะเกิดความเสียหายอย่างมหาศาลขณะเดียวกันจะเกิดการต่อยอย่างมหาศาล ดังนั้นกลัวประชาชนไทยตุยและกลัวประชาชนชาวเขมรตุยเพราะถ้าเกิดประชาชนตุยจำนวนมหาศาลมันจะกลายเป็นเรื่อง ดังนั้นในวันที่มีการตุลีบุยตุลีบุยก็เลยเกิดศึกตุลีบุยเฉพาะในเขตสี่จังหวัดทางตอนบนคืออุบลบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ ขณะเดียวกันจรวดหัวปลีของไอ้ฮุนเซนปรากฏว่าไปตกอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์ ปรากฏว่าเว้นไว้ซึ่งจังหวัดสระแก้วกับจันทบุรีเพราะแถวนั้นมีบ่อนการพนันของไอ้ฮุนเซนอยู่ตรงตะเข็บชายแดนตรงจังหวัดสระแก้วพอดีพอดีเลย โอเคนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง ขณะเดียวกันในชายแดนจังหวัดสระแก้ว และมันมีหลายหลายด่าน หลายด่านมีหลายด่านชื่อด่านอะไรมั่งก็ไม่รู้แม่งภาษาขมุเขมรกูก็ฟังจำไม่ได้สับแต่มันมีอยู่ด่านหนึ่งของเถื่อนเอ่ยบุหรี่เถื่อนเอ่ยเหล้าเถื่อนเอ่ยผงชูรสเถื่อนเอ่ยของหนีภาษีเอ่ยเสื้อผ้าหนีภาษีเอ่ยอะไรเอ่ย สารพัด ปรากฏว่าผลประโยชน์ของใครเอ่ยบ้างก็ไม่รู้ค่ะ อะไรนะดร.มัลลิกาดิฉันก็ไม่รู้ค่ะเขาเล่ามาว่าผลประโยชน์ของใครเอ่ยบ้างก็ไม่รู้ ที่แน่ๆกูรู้แค่ว่าเป็นผลประโยชน์ของอิคแมของฮุนเซนจ่ายสวยฮุนเซนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงอยู่ได้จ่ายสวยอีฮุนมาเน็ตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงอยู่ได้ส่วนสวยเหล่านั้นจะจ่ายที่ฝั่งประเทศไทยใครบ้างนั้นกูไม่รู้อันนี้ต้องไปถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะว่าอยู่มาตั้งสี่ปีกำลังต่ออายุเป็นปีที่ห้ากูว่าเขาน่าจะรู้มากกว่ากูแหละ ต้องไปถามท่านผู้ว่าสระแก้วแหละ ทำไมท่านผู้ว่าจะรู้อ่ะก็เผื่อเขาจะรู้เพราะว่าเขาเป็นผู้ว่าไงดร.มัลลิกาไม่ได้เป็นผู้ว่า ทีนี้ก็ถามเขาเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายปกครองและเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในของจังหวัดสระแก้วแล้วอยู่มาตั้งสี่ปีทีนี้ต่ออายุราชการอีกปีหนึ่งดังนั้นเขาน่าจะรู้กว่ากูแหละ โอเคนะคะ จบไปค่ะเราจะต้องไปถามค่ะมีสองคนเท่านั้นที่เราควรจะถามหนึ่งผู้ว่าสองแม่ทัพ แล้วมีคนที่สามเนี่ยได้ไหมจะไปถามนะเพราะว่าถามแม่ทัพก็ไม่พูดถามท่านผู้ว่าแกก็ สลอย จะละไงจะละงองจังละงองจังงองแล้วมึงจะให้กูถามใครล่ะ ก็ไปถามได้อีกคนนึง ถามใครล่ะทีเนี้ยมึงก็ไปถามอีมาลีไง ถามใครนะดร.มัลลิกาไปถามอีมาลีอ่ะ ใครนะอีมาลี ถามใครนะอีมาลี ถามใครอีมาลีรู้ทุกเรื่อง ถามมาลีมาลีรู้ทุกเรื่อง ถ้าไม่ถามมาลีมึงถามบุญลานี ถามบุญลานีรู้ทุกเรื่อง ทำไมมาลีรู้ทุกเรื่องเป็นเมียน้อยฮุนเซน และบุญลานีเป็นเมียใหญ่ฮุนเซน เพราะฉะนั้นสองคนนี้แข่งกันรู้มาก ส่วนใหญ่คนที่รู้กว่าคนที่รู้กว่าคือมาลีทำไงยศพลโท ยศเลยนะยศพลโท มาลีทำไมยศพลโทยศพลโทเพราะว่าผัวเป็นคนขับรถของฮุนเซน แล้วก็จะกระดือจะกระดือจะกระดือกับฮุนเซน แล้ว ได้ข่าวว่าเขาเอา คนขับรถมาบังหน้าแล้วก็จะกระดือจะกระดือกับฮุนเซน แล้วเมื่อก่อนเป็นนักร้อง เป็นนักร้องเพลงป๊อปที่ประเทศกัมพูชา ร้องเพลงอะไร จะกระเลยเดจะเลยจะเลยจะเลยใจใดก็ได้เดยเดยก็ได้ก็ได้ได้ได้จะเลยได้ได้จะเลยเดยเดยก็ได้ได้จะเลยได้ได้จะเลยได้ได้ก็เลยได้ได้สละเลียงจะเลงจังใจจะเลยไกลไกลจะเลยไกลไกลจะละเนียงจะลังจังใจก็เลยใจใจจะเลยใจใจเป็นนักร้องเพลงก๊อปปี้ ที่นี่ก็ไม่ได้ฝึกทหารขี้หมาหมกอะไรมาจากไหนหรอก ไม่ได้ไปรบทัพจับศึกขี้หมาเลยเลยปรากฏว่ายศร้อยตรีอีกแป๊บหนึ่งแม่งพันตรีอีกแป๊บหนึ่งแม่งพลโท แม่งยังไม่ทันถึงสามปีแล้วแม่งพลโทแล้ว <laughs> ไม่เคยรบหาที่ไหนเลยอีมาลี อีอีมาลีนักร้องก๊อปปี้ที่ฮุนเซนไปจิกกะดีจิกกะดีจิกกะดีมาที่ผับแห่งหนึ่งแถวกัมพูชาเขาว่ากันอย่างนั้นนะนะเรื่องเล่าที่ประเทศกัมพูชาอันนี้กูก็เล่าให้พวกมึงฟังอ่ะนะซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริงที่กูเล่าอ่ะอืม แล้วเรื่องไหนที่ไม่จริงเรื่องที่ไม่จริงคืออีมาลาอีมาลีพูดแต่ไม่จริงสักเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรที่ไม่จริงเรื่องที่อีมาลีมันแถลงอะไม่จริงสักเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ดร.มัลลิกาพูดตลกตลกเนี่ยแม่งกูเรื่องจริงหมดส่วนเรื่องที่อีมาลีแถลงอย่างเป็นทางการแล้วก็ใส่ยศทหารยศบ้างยศ บ้างยศบาลัยแม่งไม่จริงสักเรื่องหนึ่ง <laughs> เออมึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม บางทีข้อเท็จจริงก็ไม่ได้อยู่ที่บ้างและแง่ง <laughs> โอเคนะ ฉันใดก็ฉันนั้นบางทีความจริงก็ไม่ได้อยู่ที่นายพล แต่บางทีความจริงก็อยู่ที่พลทหารก็มี อยากรู้จริงๆตอนนี้บ่อนยังกล้าเปิดไหมเอาอีห่ามันเปิดอยู่ตอนเนี้ย ยังไงนะมันเปิดอยู่ อะไรนะก็กูเห็นไฟมันส่องอยู่ก็กูเอาโดรนไปเดินดู โดรนเออโดรนเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็มีโดรนกันทั้งนั้นอ่ะ โดรนขึ้นมันผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิดขึ้นฝั่งกัมพูชาเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะเพราะตอนนี้อ่ะไอ้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยกูก็มี spy อยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน ทีนี้ปรากฏว่ากูก็ให้มันเอาโดรนบินดูปรากฏว่าเปิดไฟส่องสว่างหมดทุกบ่อนเลย อะไรนะสแกมเมอร์ก็เปิดไฟ ปรากฏบ่อนก็เปิดไฟปรากฏบ่อนที่มีคนไทยเป็นหุ้นแม่งก็เปิดไฟแล้วบ่อนที่มีนายพลประเทศไทยนายพลแก่นายพลหนุ่มกูก็ไม่รู้นายพลเกษียณราชการกูไม่รู้นายพลคนไหนอะนะ ปรากฏว่าแม่งก็เปิดไฟ ปรากฏว่าบ่อนทางฝั่งปอยเป็ดแม่งร้อยห้าสิบบ่อนเปิดไฟประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ต้องไปถามอีมาลีแหละ ถามอีมาลีว่าถามอีมาลีว่ามึงเอาไฟที่ไหนไปเปิดอีมาลี ทำไมล่ะอ้าวก็อีแพทองทานบ้านกูมันเพิ่งจะตัดไฟมึงไป ขณะเดียวกันตัดเน็ตมึงด้วยแล้วทีนี้เอาแล้วมึงเปิดไฟได้ยังไงวะมึงซื้อไฟบ้านกูใช้ และมึงซื้อเน็ตบ้านกูใช้และมึงมีเน็ตมีไฟได้ยังไงกูอยากจะรู้จริงๆอะ อีมาลีมึงบอกกูหน่อยสิ เฮ้ยอีมาลี ไหนมึงไหนอีแพทองธารบ้านกูบอกตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟไปแล้วทำไมบ้านมึงอะไฟส่องสว่างแล้วบ่อนการพนันมึงทำไมมันเปิดได้แล้วทำไมมันมีวัยรุ่นคนไทยกูเนี่ยยังถูกหลอกจากเฟซบุ๊กยังถูกหลอกจาก ติ๊กต็อก ให้ไปเนี่ยข้ามด่านไปแล้วก็มีคนลักลอบเอาพวกมันข้ามด่านไปไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ทางฝั่งนู้นจับได้ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่เลยวะ เอา ก็ในเมื่อคนไทยตำรวจยังจับไอ้แก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นประชาชนชาวบ้านประเทศไทยนี่แหละวัยรุ่นคนไทยถูกหลอกจากโซเชียลมีเดียลงดอยมาตัวนั้นถูกหลอกอ่ะ มันไม่ใช่ถูกหลอกมันสมัครใจไปด้วย มันบอกว่ามันจะไปทำงานฝั่งนู้นฝั่งไหนวะฝั่งสระแก้วฝั่งไอ้ฝั่งปอยเปต ฝั่งกัมพูชากูถามว่าเอาแล้วมึงทำไมไปอ่ะ ก็เขาสมัครงานอยู่ เอาก็ตอนนี้มันชายแดนทะเลาะกันแล้วก็ปรากฏเขาปิดด่านเขาบอกว่ามันมีคนพาลักลอบไป แล้วมึงไปยังไงค่าหัวประมาณ ห้าพัน บาท แล้วจ่ายค่าหัวแล้ว ห้าพัน แล้วพวกผมก็จะเข้าไปแล้วผมจะไปอยู่ตรงตึกเนี่ยชั้นแปดแล้วปรากฏมันมีนายจ้างชาวจีนรอผมอยู่แล้วเพื่อเพื่อนผมไปตั้งหลายคันรถแล้วแล้วพวกผมก็มาจับถูกจับได้ซะก่อนเลยไม่ได้ไป เอา คุณหลอกดาว ท่านผู้ว่าขาท่านแม่ทัพขา มันมีคนหลอกดาวอะค่ะ คุณหลอกดาว มันมีคนหลอกดาว มันมีคนหลอกดาวว่าตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟตัดนั่นตัดนี่ตัดเยื่อตัดใย ตัดสิ้น ทุกอย่าง ตัดเยื่อตัดใย ตัดสัมพันธไมตรี มีปัญหากันขนาดนี้นะคะ uncle uncle ทำเกินไปหรือเปล่า คุณมเนตทำเกินไปหรือเปล่าขอตัดสวัสดขาดใจตัดเยื่อตัดใยตัดไฟตัดเน็ต แล้วทำไมเน็ตบ้านมันยังใช้ได้อยู่วะกูเห็นพวกมันยังไลฟ์สดตอนบ้านหนองจานอยู่เลยอะแม่งไลฟ์ แม่ง เอช ดี แม่งชัดกว่าประเทศกูช่องเจ็ดซะอีกอะ ขณะเดียวกัน นอกจากจะไลฟ์สด รายงานสดตอนที่เอาตีน เตะก้านคอทหารไทยกูตอนที่เอาไม้เขี่ยขนำทหารไทยกูตอนวันก่อนที่บ้านหนองจานมีอีกตัวหนึ่งแม่งอุ้มลูกมาแล้วก็เอาโทรศัพท์ส่องหน้าแล้วก็ไลฟ์สดไลฟ์สดแม่งมันเอาเน็ตที่ไหนใช้วะไหนว่าประเทศกูบอกว่าตัดเน็ตคุณหลอกดาว คุณหลอกดาว ใครหลอกกู ใครหลอกดาวคุณหลอกดาว คุณหลอกดาว มันไลฟ์สด คาตากูเลยแล้วกูก็ไม่รู้จะดูจากใครกูก็ดูจากมันนั่นแหละคแมไลฟ์สดคุณหลอกดาว <laughs> ขณะเดียวกัน ร้อยห้าสิบตึกร้อยห้าสิบบอลเปิดไฟสว่างวาบวาบวาบตำตา กูถามว่า แล้วมึงจะเกณฑ์ทหารไปทำไม มึงเอาทหารเกณฑ์น้อยกูกลับบ้านเถอะพ่อแม่เขาจะดงไม่เป็นห่วง เอานายสิบนายจ่าดาบของกูกลับบ้านเถอะ มึงยกให้มันไป จังหวัดสระแก้วมึงไม่ต้องยกบ้านหนองจานให้มันหรอกมึงยกทั้งจังหวัดสระแก้วให้มันไปเลย ไอ้พวกนายทุนจีนที่ร่วมมือกันกับคแมรน่ะมึงยกจังหวัดสระแก้วทั้งจังหวัดให้มันไปเลยปะ ทหารกูจะได้ไม่ต้องตุยประชาชนกูจะต้องไม่ต้องอะไร กูเนี่ย จะได้มีความทำอกทำใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สุรินทร์ศรีสะเกษทหารเนี่ย เสียขาวันนี้ที่ พื้นที่เนินสามห้าศูนย์ซึ่งเนินสามห้าศูนย์นี่ประกาศมาตั้งนานแล้วว่าเรายึดได้เรายึดได้ยึดได้ยังไงวะ ถึงไปเดิน โดนระเบิดอีกแล้วเดินระบุยอีกแล้ว ปราสาทตาควายกูก็ยังขึ้นยึดคืนมาไม่ได้แม่ทัพภาคที่สองกูก็จะเกษียณแล้ว แล้วกูจะต้องเสียตรงไหนอีกวะกูไม่อยากจะพูดคำว่าเสียเลยวันนี้ดร.มัลลิกาพูดคำว่าเสียปราสาทตาควายอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตบปากกูเลย อาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบไม่เสียไม่เสียไม่เสียได้ยังไงวะตอนนี้ไอ้คนที่นอนเฝ้าอยู่นั่นมันทหารคแมไม่ใช่ทหารไทยกูเลยอะ โอเคนะคะ โอเคนะคะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นความรู้สึกของประชาชนคนธรรมดาอย่างดร.มัลลิกานะคะค่ะค่ะถ้าใครถือสาดิฉันจะฟ้องท่านก่อนนะคะถ้าใครถือสาดิฉันกูจะฟ้องมึงก่อนเลย มีคนบอกว่าต่ออายุราชการท่านแม่ทัพภาคที่สองได้ไหมคะเอ่อต่ออายุไม่ได้ค่ะทำไมคะภูมิธรรมบอกทำไมล่ะเสียระบบ ทำไมน่าเสียระบบค่ะเพราะว่ากองทัพมันจะต้องมี ชั้นยศมีชั้นบ้างชั้นอะไรต่างๆคนรุ่นน้องก็ต้องออกออกมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นกันไปขึ้นกันไปไม่งั้นถ้าเกิดว่าต่ออายุแม่ทัพปุ๊บไอ้คนที่ควรจะขึ้นเขาก็จะไม่ได้ขึ้น มันจะทำให้เสียระบบค่ะกองทัพเขาถือ ทำไมนะกองทัพเขาถือค่ะมันจะเสียระบบ แล้วที่มหาดไทยต่ออายุค่ะ ที่มหาดไทยต่อแล้วค่ะ ต่อให้ใครต่อให้ผู้ว่าสระแก้ว รัฐบาลเดียวกันค่ะมาตรฐานสองอย่าง อะไรนะรัฐบาลเดียวกัน แต่ว่ามีมาตรฐานสองอย่าง ต่ออายุผู้ว่าสระแก้ว ปรากฏว่าอยู่ครบสี่ปีที่สระแก้วเพราะฉะนั้นต้องโดนย้ายไปที่อื่นดังนั้นต่ออีกหนึ่งปีเพื่อเกษียณที่สระแก้ว ปรากฏว่ามหาดไทยระบบอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นข้าราชการไทยเหมือนกันนี่แหละ และก็นายกรัฐมนตรีรักษาการคนเดียวกัน ซึ่งคือภูมิธรรมเวชยชัย ภูมิธรรมเวชยชัย ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรมไหนนะภูมิธรรมไง เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิยะภูมิภูมิธรรมเวชยชัย ใช่ไหนอ่ะชัยโย ชัยโย ชัยโย โยโยโยชัยโย ชัยโย โยโยโย โอเคนะคะ อีแม่งมึงก็ตามบล็อกกูอยู่ได้ อ่ะทุกคน กูจะปิดตะมันบล็อกตะกร้ากูไปนะทุกคนไม่มีใครซื้อของเขาบล็อกตะกร้ากูเลยไอ้นรกเลยทีนี้อ่ะอีกห้านาทีกูลงละอีกห้านาทีกูลงละอ่ะทุกคนแม่งมานั่งหัวเราะเฮ้อเอออะขายของแม่งเสือกไม่ซื้อกันเอาอีนี่ไม่ได้แล้วอ่ะห้านาทีปิดรายการ แต่เหรียญหมดอ่ะมานี่มาดูเลย หยอดเหรียญ เดี๋ยวจะนั่งเล่าต่อแต่ตอนนี้ต้องส่งดอกกุหลาบอย่างเดียวเอาดอกกุหลาบหนึ่งพันดอก ถ้าไม่ครบ ถ้าดอกกุหลาบไม่ขึ้นเนี่ยฉันจะไม่พูดแล้ว ไม่ขึ้นแล้วกูไม่ขึ้นแล้วแม่งแม่งโดนยึดตะกร้าไปแล้วขายของก็ไม่ได้กูจะนั่งพูดหาหอกเลยว่าขายของไม่ได้เนี่ยฮะ โอ้ย สวัสดีทุกคนนะทุกคนอ่ะบ้านนี้เหลือพวกเธอแล้วนะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ใครอยากจะได้สินค้าอะไรดร.มัลลิกาเธอซื้อที่นี่เลยนะซื้อที่นี่ซื้อที่นี่ โอ้กูเนาะ เออชีวิตสู้ชีวิตเหลือเกินดร.มัลลิกา